ไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ โอ้ยแทงตา โอ้โหนี่ไปทางลัดด้วย โอ้โหเต้เฮ้ยเฮ้ยอย่าบิดอย่าบิดแรงอย่าบิดแรงอย่าบิดแรงได้เจ็บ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  อย่าบิดแรงได้เจ็บ อย่าบิดแรงเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ ตรงกลางตรงกลาง จักรยานเขาลุยป่าไปเลยอะ
เขาบอกว่าเกะกะไง
เออ ทางเขาไม่ต้องอ่ะ เออ ยิงแต่เป๋อยู่ โอ้โหโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ว้าว
เดี๋ยวขอ นี้เราไม่ไปเลย
ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย วู้ วู้ วับ วับ เฮ้ย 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 คุณตลบเลย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ปับปับ ปับล้ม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  ล้มล้ม ฮึบ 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 เฮ้ย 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 เฮ้ยบิด บิดตรงนี้บิดไม่ได้ ตรงนี้บิดไม่ได้ติดหิน ติดหินติดหิน
แฟนผมส่งไปได้อยู่
ไปได้เนี่ยไอ้ยะที่สี่ลุดได้เว้ย โอ้ยเจ็บหลังเจ็บหลัง เฮ้ย วู้ วู้ โอ้ มีโอ๊ตเฮีย
เรือยัง
เฮียแม่งโดนกล้องเลย
นั่นแหละโอ้ยัง
โอ้กล้องเลย องศากล้อง
โอ้อยู่เมื่อกี้
โอ้เหมือนกันแหละ เกี่ยวกล้องไง
แล้วขึ้นครับขึ้น
ขึ้นครับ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  ขึ้นครับ ขึ้นครับขึ้นครับโอ้ไม่เหยียบไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะไอ้เต้ เต้เสียศูนย์
ไม่กล้าบิดเยอะแล้วไง
เสียศูนย์ อ๋อ เฮ้ย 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 ต้องตามหลังมาดีกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม
เออพี่ต้องหายเลยวะเนี่ย
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หลัง
อยู่หลังอยู่หลัง
เราต้องก่อน เต้ หายมัน
รอก่อนเปล่า
เดี๋ยวพี่ต้องถึงไหนแล้ว เฮ้ยรอพี่ต้องก่อน
เดี๋ยวรอบนเนินนี้เดี๋ยวรอบน
ไปรอนั่นพักด้วยพักในตัว เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตับ
ยังแทงโป๊ะอยู่
อยู่ดีตัดดังโป๊ะเลย
อันไหน เฮ้ย
ชอก
ตัดอะไรเจ๊
เครื่องตัด
เฮ้ย
จริงเหรอ
ปัก
เมื่อกี้เหรอ
เออก็ที่เสียงดังปัก
มันกระแทกปึ้งมันช่วยหรือเปล่าวะ
กระแทกอะไรเปล่า
มันช่วย
ช่วย
เออมันช่วย
มันช่วยหรือมันจะพัง
เฮ้ยว่าไป พักก่อนเออพักเครื่อง เข้าห้องน้ำข้างก่อน
นี่ของเฮียสั่งแวะสั่งกระจกอย่างเดียวได้นะ100เนี่ย
อันนี้เหรอ
ไอ้ goggle อะ
อ๋อ
แว่น
แว่นผม
กระจกใส
อ๋อ
มันมีให้อยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ยของพี่ไม่มี
ไม่มีของคนซื้อก็ไม่มี
พี่ซื้อมาพร้อมหมวก
สั่งกระจก70 บาทมั้งหรือ120ไม่รู้จำไม่ได้
ใช่ไหม
ผมก็สั่งมาเปลี่ยนครับแต่ว่าขี่ทางแบบนี้เลนตลอด ไม่ได้เรื่องเลย
มันมืดเนาะ
ชนหินแน่
มันมืด โอ้โห จ๋า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะไปร้อยเลยปะล่ะ
ไปร้อยดูสภาพเครื่องก่อน
ใช่ไหม
เฮ้ย ไอของเจ้าของเอาไปได้อยู่แต่ของพี่นี่แหละ เป็นภาระเขาอีก
น่าจะต้องแบบ
เสียเวลาดิ
เพราะไอ้ตรงทางข้างล่างนี่ผมไม่เท่าไหร่นะ ใช่เพราะมันไม่มีอะไรแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม นี่แหละเมื่อกี้
จุกรูจุกร
จะรีบไปูไหน
พักก่อนพักก่อน
เข้าห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำก่อน
อยากได้ยินคำนี้ เที่ยวห้องน้ำเลยพักก่อนพักก่อนเนี่ย นี่พี่เอาอะไรใส่ จักรยานเหรอ
บางโคนหน้าจักรยานครับ ยึดเคเบิลไทยเอาเจาะรู
สุดยอด
เฮ้ย โอ๊ตสายเหลืองมาไหมเนี่ย
โอ๊ตสายเหลือง
ไม่เห็น
มานะไม่ใช่นี่
มาไหม
มาว่าแต่ว่ามาว่า
เห็นเขาว่าจะมารับพี่โจ
เออ ใช่ก็ต้องมาด้วยกันละวะ
กับโอ๊ตสายเหลือง
มารับเฉย
มารับหรือเปล่า
เฉยๆหรือเปล่า
ๆมารับนี่ มารับคือเขาไปไหนมาใช่ไหม
ไม่ แต่เห็นว่ามารับเพราะว่าถามพี่โจอยู่พี่โจกลับไงเนี่ยกลับรถไฟวะเนี่ย บอกว่า
ไม่งาน